วันที่ 15 สิงหาคม ปี 1977 ขณะนักดาราศาสตร์เจอรี่ เอแมนกำลังตรวจสอบข้อมูลคลื่นวิทยุจากกล้องโทรทัศน์วิทยุ BigEar ในรัฐโอไฮโอ เขาก็พบกับสัญญาณประหลาดที่กินเวลานานถึง 72 วินาที ความแรงของมันโดดเด่นอย่างผิดปกติ และดูเหมือนจะมีรูปแบบชัดเจนต่างจากคลื่นธรรมชาติทั่วไป ความตื่นเต้นของเอแมนทำให้เขาเขียนคำว่าว้าวไว้ข้างข้อมูลสัญญาณจนกลายเป็นชื่อเรียกติดปากว่า Wow Signal นับแต่นั้น ต้นกำเนิดของสัญญาณถูกระบุว่าอยู่ในทิศทางของกลุ่มดาวคนยิงธนู จุดนี้เองทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีอารยธรรมต่างดาว ซ่อนอยู่ในบริเวณนั้น แม้จะมีการพยายามตรวจจับซ้ำอีกหลายครั้งในภายหลังแต่ Wow Signal ก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย จนถึงวันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไร บางคนเชื่อว่าเป็นคลื่นรบกวนจากโลกแต่หลายคนยังยืนยันว่า มันอาจเป็นข้อความแรกที่สิ่งมีชีวิตนอกโลกส่งถึงเรา แล้วคุณละคิดว่าสัญญาณนี้เป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือเป็นเสียงทักทายจากใครบางคนในจักรวาล?